สวัสดีครับพี่น้องเราชาวทุเรียนเล็กทั้งหลายครับ วันนี้เราก็มาเจอนะครับ วันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม ต้นปี 2564 ครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการเหมือนเดิมครับ ฉีด พ่นยาทุเรียน ตัวถาดอาหารเสริมครับ บำรุงใบบำรุงต้น อันนี้แล้วก็ มาป้องกันดูแลเชื้อรากันด้วยครับ ฉีดตัวป้องกันเชื้อราไปด้วยครับ ตัวถาดอาหารเสริม โมซาร์ทซิงค์ครับนี่ผมก็ ใช้ ตัวป้องกัน บำรุงใบแล้วก็ ป้องกันเชื้อราจุดสีน้ำตาลไปด้วยครับ ตอนนี้ก็ทุเรียนก็กำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตครับผม ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนออกมาสวยงามมากครับ ลงดินไปเลย เป็นปุ๋ยน้ำครับ อันนี้ปลูกมาได้6 เดือนฝ่าแล้วครับ6 เดือนฝ่าแล้ว ก็ยอดพุ่งออกมาสวยดีครับ ครับการดูแลทุเรียนเล็กของผมก็ ดูแลง่ายๆสไตล์เพชรพาแนวครับผม ต้องไปดูแลยากเย็นอะไรมัน ใช้ยาตามร้านค้าที่มันมีนะครับยาบำรุง ปุ๋ยยา ก็เราก็ใช้กันแบบ ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ดีคน ดูแลมันครับ ดูแลมันดีมันก็ออกมา ผลออกมาให้เราดีแล้วครับดูแลมันไม่ดีมันก็ออกมาให้เราไม่ดีแล้วครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลด้วยครับ การทำทุเรียน สวยงามกิ่งก้านแผ่ขยายออกมาดีมากครับ ตัวนี้ใบมันช้ำๆตั้งแต่ที่ซื้อมาปลูกใหม่ๆแล้วครับใบมันยังไม่สลัดใบทิ้งครับ ลองสลัดใบทิ้ง ใบใหม่ออกมาก็คงจะโอเคสวยงามอยู่ครับผม นี่เริ่มแทงยอดออกมาแล้ว ใบเก่ามันก็เหลืองๆไปตามกาลเวลามันของมันนั่นแหละครับใบมันเริ่มแก่ใบเก่ามันเริ่มแก่มันก็จะเหลืองๆเดี๋ยวใบใหม่ออกมามันก็จะโอเคของมันเองครับเป็นตามกาลเวลาของใบไม้ครับไม่ต้องไปตกใจครับ พี่น้องที่ปลูกมา5 เดือน6 เดือน7 เดือนแล้วใบเหลืองๆนี่ก็ ไม่ต้องไปตกใจไหมครับเพราะว่าใบมันเริ่มแก่ครับ ของผมก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวใบใหม่ออกมามันก็จะแก่เขียวเข้มของมันเองครับเขาเรียกว่ามันผัดใบของมันไปเรื่อยๆแหละครับผม อันนี้ก็เป็นใบดาบเป็นหางแย้ออกมาสวยงามมาก ต้นนี้ก็เริ่มเป็นใบเพสลาดแล้ว อัปเดตกันทุกอาทิตย์อาทิตย์ไปเรื่อยๆครับผม พูดของผมก็อาจจะซ้ำๆกันเหมือนเดิมครับแต่การพัฒนาของ ทุเรียนของผมนี่มันก็ไม่ซ้ำกันครับ การพัฒนาเจริญเติบโตทุเรียนผมก็ ไปเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์ไปครับไปเป็นวิกๆไปหรือไปเป็นเดือนๆไปครับ ก็ให้พี่น้องสังเกตดูแล สังเกตดูกันเอาเองครับว่าของผมมัน มีการพัฒนาต่อยอดต่อกิ่งไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ อันนี้ก็ พูดได้แนะนำได้ในสิ่งที่ผมทำครับ ไอ้สิ่งที่ผมไม่ได้ทำให้เห็นเน้นให้ดูผมก็ พูดไม่ได้ครับผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงครับผมทำแบบไหนผมก็จะพูดไปแบบนั้นแหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใบอ่อนเริ่มแก่แล้วครับเริ่มเป็นใบเพสดานแล้ว ต้นคูนี้ก็ ออกมาได้สวยงามดีจริงๆครับ ต้นหนึ่งก็กำลังเป็นใบเพสลาดหรือใบเริ่มแก่ อีกต้นนี้ก็เริ่มเป็นหางแย้ออกมาแล้วครับ ก็สวยงามดีครับ บำรุงดูแลกันไปอย่างดีครับผม ผิดบ้างถูกบ้างก็ว่ากันไป ตามสไตล์ของเพชรพาแนล channel นี่ผมก็พ่นตัวธาตุอาหารเสริมแล้วก็ เชื้อราผสมกันครับสองอย่างผสมกันครับ ยาไอ ป้องกันเพลี้ยจักจั่น หรือเพลี้ยไฟหมดครับยังไม่ได้ซื้อมาก็ใช้2ตัวนี้ไปก่อนครับผมใช้ได้เหมือนกันครับ ต้นนี้ใบแก่เขียวเข้มนี้มากรอแตกยอดใหม่ครับ จะพ่นให้พี่น้องดูมา อาทิตย์ฝ่า2 อาทิตย์แล้วยังไม่แตกยอดใหม่เลยเดี๋ยวก็ รอดูอาทิตย์หน้าไปครับ สวยงามครับ ตอนนี้เริ่มเป็นหางแย้ปิ่มๆออกมาแล้วครับ เริ่มเป็นหางแย้ปิ่มๆออกมา สวยแล้วครับ แล้วก็รอแตกยอดมาใหม่พุ่งออกมาใหม่ครับ เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม ที่เห็นว่าคลิปแบบดีๆมีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์ด้วยครับผม จบคลิปกันแค่นี้ครับ สวยครับ